ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ
สำหรับ คลิป
วิดีโอดีๆจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะดิฉันอาจารย์เสาวพันธ์ปาสุวรรณนะคะ
วิดีโอดีๆจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะอาจารย์ เสาวพันธ์นะคะ วันนี้ก็จะมา
วันนี้ก็จะมา
แนะนำสาธิต
แนะนำ
วิธีการทำข้าวเหนียวหน้ากุ้งนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูหนึ่งของ
วิธีการทำ ข้าวเหนียวหน้ากุ้งนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนู ของ
ขนมไทยนะคะที่
ขนม นะคะที่
ต้องถ้าสมมติ
นิยมแล้วก็ทำไม่ยาก
ที่ได้
ทำไม่ยากเลยนะคะ
นะคะ ก่อนที่จะไปทำ
ก่อนที่จะไป
ไม่
เราไปดู
ทำเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ
วัตถุดิบสำหรับทำข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
วัตถุดิบสำหรับทำ
มะพร้าวขูดขาว กุ้งสับ ผักชีกระเทียมไทยโขลกละเอียด น้ำตาลมะพร้าว น้ำมันสำหรับผัด เกลือสำหรับปรุงรส ใบมะกรูดหั่นฝอย และสีผสมอาหาร สำหรับวิธีการทำข้าวเหนียวหน้ากุ้งอันดับแรกนะคะเราก็จะเอามะพร้าวขูดขาวนะคะ ผสมให้เข้ากันกับกุ้งสับนะคะ มือก็ได้นะคะเคล้าให้เข้ากัน เคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เติมสีผสมอาหารสีส้มลงไปนะคะ เพื่อให้สี ของหน้ากุ้งนะคะมีสีสันสวยงามเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ มือนะคะเคล้าให้เข้านะคะ จะใช้นะคะหลังจากนั้นก็จะใช้ พายนะคะช่วย ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อสีนะคะเข้า ทั่วแล้วนะคะเมื่อคลุกส่วนผสมนะคะกุ้งสับนะคะมะพร้าวขูดขาวแล้วก็สีอาหารนะคะเราใช้สีผสมอาหารนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาเขาไปนะคะบนกระทะให้หอมนะคะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะหลังจากที่เราผสมส่วนผสมของมะพร้าวขูดขาวกุ้งสับแล้วก็สีผสมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาผัดนะคะโดยที่เอาเขามาผัดให้สุกหอมนะคะโดยอันดับแรกก็จะตั้งนะคะตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันที่เราเตรียมไว้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะไว้สำหรับเพื่อที่จะผัดสามเกลอให้หอมนะคะอันดับแรกเราจะผัดสามเกลอให้สุกหอมก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาสามเกลอนะคะซึ่งประกอบด้วยราก ผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะผัดให้หอมนะคะ ช่วงจังหวะผัดเราใช้ไฟกลางนะคะเราไม่ใช้ไฟแรงหรือว่าไฟอ่อนนะคะ เมื่อสามหอมได้ที่นะคะก็จะเอามะพร้าวนะคะส่วนผสมที่เราคลุกไว้เมื่อสักครู่นะคะลงไปผัดนะคะ ในส่วนของสีนะคะที่ใช้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยถ้าเราชอบสีเข้มเราอาจจะใส่สีผสมอาหารเยอะหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดเราชอบสีอ่อนๆก็อาจจะลดนะคะปริมาณ สีลงมาได้นะคะแล้วเราก็ผัดนะคะช่วงจังหวะนี้เราจะใช้นะคะใช้ไฟกลางนะคะเราใช้ไฟแรงมากไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้แล้วก็ไม่ใช้ไฟอ่อนจนเกินไปเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟอ่อนมากๆค่ะเวลาน้ำที่อยู่ในตัวมะพร้าวอะค่ะมันจะออกแล้วมันจะทำให้ หน้ากุ้งของเรา แฉะนะคะ เราจะผัดให้เขาค่อนข้างนิดนึงนะคะ ในส่วนของภาชนะที่เราใช้สำหรับการผัดนะคะเราอาจจะใช้ถ้าที่บ้านของใครมีกระทะทองเหลืองนะคะก็อาจจะใช้กระทะทองเหลือง ผัดก็ได้นะคะเพราะว่าเขาจะเก็บความร้อนได้ดีนะคะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้กระทะปกติทั่วไปได้เลยนะคะ เราก็จะผัดเขาจนหอมนะคะหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเขาสุกหอม นะคะเราก็จะปรุงรสด้วย น้ำตาลเกลือนะคะแล้วลำดับสุดท้ายนะคะเขาก็ จะใช้สุดท้ายก็จะโรยด้วยมะกรูดซอยเพิ่มความหอมให้กับหน้ากุ้งของเรานะคะ ค่ะเมื่อ ส่วนผสมมะพร้าวกุ้งนะคะสุกหอมได้ที่แล้วนะคะเราก็จะใส่ในส่วนผสมของน้ำตาลลงไปนะคะ ในที่จะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แต่ถ้าใครใช้น้ำตาลทรายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รสชาติของหน้ากุ้งนะคะก็จะมีรสชาติเค็มนะคะ หวานแล้วก็มันนะคะจากมะพร้าวนะคะ แล้วก็ตัดกับรสชาติหวานของข้าวเหนียวมูนนะคะ สังเกตว่าเมื่อเราใส่ น้ำตาลลงไปนะคะมันก็จะเริ่มแฉะนะคะพอน้ำตาลละลายนะคะ สีเขาก็จะคล้ำขึ้นมานิดนึงนะคะ พอน้ำตาลละลายก็จะ เติมเกลือลงไปรสนะคะ สังเกตว่าพอ เติมน้ำตาลลงไปสีก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นชิมรสนะคะ ชิมรสนะคะ ทำอาหารสิ่งสำคัญคือต้องชิมรสชาตินะคะ พอ สุกนะคะ พอได้ที่นะคะก็จะสุดท้ายก็จะเติม นะคะใบมะกรูดซอยลงไปนะคะเพิ่มความหอมให้กับ ตัวหน้ากุ้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นคนให้เข้ากันเล็กน้อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ก็จะเสร็จนะคะสำหรับหน้ากุ้งที่ไว้รับประทานคู่กับข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ เสร็จสิ้นเป็นเรียบร้อยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไป เสิร์ฟคู่กับข้าวเหนียวมูนค่ะ ค่ะต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการเตรียมข้าวเหนียวนะคะที่สำหรับจะนำไปมูนนะคะโดยที่นะคะข้าวเหนียวที่จะใช้ครั้งในการมูนนะคะเราจะใช้ข้าวเหนียวขาวนะคะวิธีการก็คือเราจะต้องเอาเขาไปนึ่งแต่ก่อนที่จะนึ่งเราจะต้องมาทำความสะอาดแล้วก็เตรียมเขาก่อนนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราจะเอาข้าวเหนียวนะคะมาล้างนะคะทำความสะอาดนะคะโดยใช้น้ำสะอาดนะคะล้างนะคะค่ะเราก็จะล้างนะคะล้างข้าวสารนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเขาจะใสนะคะสังเกตว่าตอนน้ำเขาก็จะยังขุ่นอยู่นะคะเราก็จะล้างในขณะล้างอย่างนะคะเราก็เบามือนะคะเพื่อป้องกันเมล็ดเขาหักนะคะ เราจะล้างไปจนกว่าน้ำเขาจะใสนะคะ ค่ะเมื่อเราล้างไปเรื่อยๆนะคะเราจะสังเกตได้ว่านะคะน้ำซาวข้าวก็จะเริ่มใสขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะพอใสเสร็จปั๊บนะคะเราก็จะพักเขาไว้แช่เขาไว้นะคะโดยใช้เวลาอย่างน้อย3ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ3ถึงชั่วโมงหรืออาจจะแช่ข้ามคืนก็ได้ก่อนที่นึ่งนะคะสมมติว่าถ้าเราจะนึ่งวันรุ่งขึ้นนะคะวันกลางคืนเราก็ล้างทำความสะอาดข้าวสารแล้วก็แช่เขาไว้ได้เลยนะคะ พักไว้ได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราแช่ข้าวเหนียวไว้ข้ามคืนแล้วนะคะเราก็ทำการล้างนะคะก่อนที่จะเอาไปนึ่งในรังถึงนะคะ ค่ะเมื่อเรา ข้าวเหนียวของเราสะเด็ดน้ำแล้วนะคะไปเราก็จะเอาข้าวเหนียวของเรามานึ่งนะคะโดยที่นะคะอย่างที่ทราบการนึ่งเราสามารถใช้อุปกรณ์ได้หลายอย่างเราอาจจะใช้รังถึงก็ได้นะคะหรือเราจะขวดไม้ไผ่นึ่งข้าวเหนียวก็ได้หรืออาจจะใช้หม้ออย่างที่บอกหรืออาจจะใช้หม้อถ้าในกรณีที่เป็นหม้อหุงข้าวนะคะเราก็เอาข้าวค่ะถุงใส่น้ำปกติได้เลยอาจจะไม่จำเป็นต้องแช่ข้าวสารนะคะก็สามารถที่จะใช้ข้าวเหนียวนะคะแล้วก็ใส่เติมน้ำแล้วก็เสียบหม้อข้าวก็จะได้มาเป็นข้าวเหนียวสุกได้เลยเดี๋ยวเตรียมรอสำหรับมูนนะคะแต่ในกรณีนี้นี่นะคะเราก็จะใช้วิธีการนึ่งโดยรังถึงนะคะโดยนะคะสิ่งที่ใช้นะคะก็ต้องมีรังถึงนะคะแล้วก็มีผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆนะคะเราก็จะวาง ข้าวเหนียวนะคะ อีกอันหนึ่งที่เราต้องเตรียมนะคะระหว่างนี้เราต้องเตรียมน้ำรังถึงนะคะใส่ ต้มน้ำไว้ให้เดือดนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่นะคะก็จะช่วยให้มันมีกลิ่นให้ข้าวเหนียวของเรามีกลิ่นหอมก็คือจะใช้ใบเตยนะคะเราจะใช้ใบเตยมัดแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำที่เราใช้สำหรับนึ่งนะคะ เราก็จะเอาข้าวเหนียวนะคะเทลงไป นะคะ บนผ้าขาวบางนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้มือเกลี่ยๆค่ะให้เสมอกันนะคะ เมื่อเราใช้มือนะคะเกลี่ยข้าวให้สม่ำเสมอกันนะคะเราอาจจะเว้นตรงกลางไว้นะคะเพื่อให้ความร้อนนะขึ้นมาทำให้ข้าว เหนียวสุกสม่ำเสมอทั่วถึงกันนะคะแล้วเราก็ปิดด้วยผ้าขาวบางนะคะเตรียมไว้สำหรับเอาไปนึ่งนะคะเช่นเดียวกันนะคะถ้าในกรณีที่เราใช้หวดนะคะเราก็เอาผ้าขาวบางนะคะใส่ลงไปในหวดไม้ไผ่นะคะแล้วก็ปิดด้วยผ้าขาวบางเช่นเดียวกันแล้วเราก็ไปวางไว้ในหม้อสำหรับนึ่งข้าวเหนียวนะคะแต่สิ่งที่ควรระวังนะคะก็คืออย่าให้น้ำนะคะสูงถึงระดับ โดนข้าวเหนียวนะเพราะว่ามันจะทำให้ข้าวเหนียวเราแฉะนะคะเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวไปนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับ การนึ่งนะคะที่ใช้ลังถึงนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยให้ข้าวเหนียวของเรามีกลิ่นหอมเราก็คือจะใส่ใบเตยลงไปซึ่งในกรณีการใส่ใบเตยเราก็อาจจะใส่ได้2แบบเราอาจจะใส่ลงไปในข้าวเหนียวสักครู่ก็ได้นะคะหรือเราจะใส่ลงไปในน้ำที่เราใช้ต้มข้าวเหนียวที่เราจะใช้สำหรับนึ่งข้าวเหนียวก็ได้นะคะแล้วก็เมื่อน้ำเดือดนะคะเราก็จะเอา ข้าวเหนียวนะคะที่เราใส่รังถึงห่อผ้าขาวบางไว้นะคะเราก็จะนึ่งเขาโดยใช้เวลา 20 นาทีนะใช้น้ำเดือดประมาณไฟกลางนึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะแต่ระหว่างนั้นนะคะ 10 นาทีเราก็อาจจะเราจะเปิดเขาแล้วก็กลับด้านข้าวเหนียวเพื่อให้ข้าวเหนียวสุกทั่วถึงกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่นึ่งครบแล้วจะเป็นยังไงนะคะ หลังที่เรานึ่งข้าวเหนียวนะคะเราก็จะมาทำน้ำมูนข้าวเหนียวกันนะคะโดยส่วนผสมของน้ำมูนข้าวเหนียวนะคะก็จะประกอบด้วยหัวกะทินะคะน้ำตาลทรายขาวนะคะแล้วก็เกลือนะคะโดยที่อันดับแรกเราก็จะเอา หัวกะทิลงไปนะคะเราจะคนให้ก่อนที่ตั้งไฟนะคะเราก็จะคนให้น้ำตาลกับเกลือละลายกันก่อนนะคะเพราะว่าช่วยถ้าเกิดเพื่อละลายเข้ากันได้ดีก่อนที่จะไปตั้งไฟนะคะ ก็ใช้เกลือนะคะ ไฟที่ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะไม่ใช้ไฟแรงมากเพื่อป้องกันไม่ให้กะทิเขาแตกมันนะคะระหว่างนั้นเราก็คนเขาไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้น้ำตาลทรายนะคะเกลือละลายเข้าด้วยกันระหว่างนี้นะคะก็จะรอข้าวเหนียวที่เรากำลังนึ่งอยู่นะคะวิธีการนะคะอย่างที่ได้ไปแล้วว่าการมูนนะคะการมูนก็คือการเอาข้าวเหนียวนะคะการทำให้ข้าวเหนียวมันวาวโดยการใช้กะทินะคะลงไปคลุกเคล้ากับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาเพื่อที่จะให้ข้าวเหนียวเนี่ย ดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นนะ หลักการสำคัญนะคะที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องมูนในขณะที่ข้าวเหนียวร้อนนะคะแล้วก็ส่วนในส่วนน้ำกะทินะคะเราอาจจะเป็นน้ำกะทิอาจจะพักให้เขาอุ่นสักนิดนึงก็ได้นะคะ ค่ะเมื่อข้าวเหนียวนะคะอย่างที่บอกเราจะใช้เวลาในการนึ่งประมาณ20นาทีนะคะแต่ว่าระหว่างทาง10นาทีเนี่ยเราจะเปิดเขานะคะแล้วเราก็จะกลับด้านเขานะคะหลังจากนั้นนะคะพอกลับด้านเราก็จะนึ่งเขาต่อไปอีกประมาณ10นาทีพอครบ10นาทีนะคะเราก็เปิดเขามาดูนะคะก็จะเห็นว่าข้าวเหนียวก็จะสุกนะคะทั้งหมดค่ะก็จะเห็น ค่ะ ก็จะกลับด้านนะคะ กลับด้าน นะคะเราก็พอกลับด้านเสร็จเราก็จะปิดนะคะ แล้วก็ ค่ะเราก็จะนึ่งต่อไปอีก10นาที นะคะ ค่ะเมื่อนึ่งข้าวเหนียวครบสุกนะคะใช้เวลาประมาณ20นาทีแล้วเราก็จะเอาเขาลงมาจาก รังถึงนะคะเราก็จะสังเกตว่านะคะข้าวเหนียวก็จะสุกสวยหลังจากนั้นนะคะเราก็จะรีบเอาเขาลงไปใน หม้อหรือภาชนะที่สามารถปิดฝาได้นะคะเราก็จะทำการมูนนะคะสังเกตว่าจะร้อนแล้วก็จะออกเราก็จะเอาน้ำนะคะน้ำมูนข้าวที่เราเตรียมไว้ร้อนๆเมื่อครู่ที่เราอาจจะพักไว้ค่ะเราก็จะเทใส่ลงไปนะคะใน ข้าวเหนียวนะคะเราก็จะคนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันนะคะ นะคะเราก็ ใช้เวลาเดี๋ยวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้เราอาจจะไม่เบามือนะคะเพื่อไม่ให้ตัว เม็ดข้าวเหนียวหักนะคะหลังจากนั้นเราก็จะปิดเขาไว้นะคะ ใช้ นะคะใช้พายไม้หรือพายยางก็ได้นะคะเพื่อให้น้ำข้าวเหนียวน้ำนะคะ ซึมเข้าในตัวข้าวเหนียวได้แล้วก็ปิดฝา เขาไว้นะคะ รอนะคะประมาณเพื่อให้ประมาณ10 นาทีนะคะเพื่อให้ข้าวเหนียว เนี่ยดูดซึมน้ำมูลข้าวเหนียวนะคะ หลังจากที่เราปิดฝาไว้สักพักนึงนะคะเราก็สามารถเข้ามาดูนะคะแล้วเราก็คนผสมอีกครั้งกลับเขาเรียกคลุกเคล้าส่วนผสมให้กลับด้านนะคะให้เข้ากันเพื่อให้น้ำข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ น้ำมูลข้าวเหนียวเนี่ยซึมเข้าไปในเมล็ดข้าวเหนียวนะคะได้อย่างทั่วถึงนะคะแล้วนั้นเราก็ปิดฝาเขาอีกทีนะคะ ก็จะใช้เวลามูลนะคะประมาณ 10-15 นาทีนะคะหรืออาจจะนานกว่านั้นเราอาจจะต้องใช้วิธีการสังเกตนะคะว่าข้าวเหนียวเนี่ยเขาดูดซึมข้าว มูลข้าวเหนียวเข้าไปแล้ว นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อครบเวลานะคะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีอาจจะนานกว่านั้นใช้วิธีการสังเกตเราจะสังเกตได้เห็นได้ว่านะคะจากเมื่อสักครู่ที่นะคะข้าวเหนียวมูนเนี่ยแฉะตอนนี้เขาจะเริ่มซึมเข้าไปในตัวข้าวเหนียวแล้วนะคะสังเกตว่าข้าวเหนียวก็จะมี ความแห้งมากขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ได้แห้งจน แห้งมากนะคะจะมีความ ชื้นๆนะคะนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ชื้นแล้วก็ไม่ได้แฉะนะคะสังเกตแล้วเม็ดข้าวก็จะ เป็นเม็ดสวยแบบนี้นะคะอันนี้เราก็จะได้เป็นข้าวเหนียวมูนแล้วเดี๋ยวเราไปจะเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้าวเหนียวหน้ากุ้งนะคะหน้ากุ้งที่ไว้รับประทานคู่กับข้าวเหนียวมูนนะคะก็ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถตกแต่งได้เอามารับประทานคู่กับข้าวเหนียวมูนซึ่งข้าวเหนียวมูนเราก็สามารถทำให้เป็นสีสันต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นสีขาวปกตินะคะอยากได้สีเขียวก็ใส่ใบเตยลงไปหรือถ้าอยากได้สีน้ำเงินหรือสีก็ใช้น้ำใช้ดอกอัญชันได้นะคะรับประทานคู่กันก็จะทำให้สีสันของข้าวเหนียวกับหน้ากุ้งเนี่ยโดดเด่นขึ้นนะคะก็หวังว่านะคะเมนูนี้นะคะที่นำฝากสำหรับการทำข้าวเหนียวมูนหน้ากุ้งคิดว่าน่าจะไม่ยากจนไปทุกคนสามารถนำกลับไปทำเองทานเองได้นะคะสำหรับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะกลับมาพบกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ชมคลิปไปแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะ